อ่ะบ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของปู่07วันพุธที่21พฤษภา2568เบิ่งผลลาวพัฒนามื้อวันจันทร์กันก่อนพี่น้องสามตัวบนมันออก091เนี่ยล่างนี่40ของปู่07เข้าตัวร่องสองงวดแล้วพี่น้องเมื่อวันศุกร์ก็เข้า37เมื่อวันจันทร์ก็เข้า40เข้าตัวร่องพี่น้อง เข้าสองงวดติดละปู่07นะแต่เป็นตัวร่องเนาะพี่น้องเลขวิ่งก็เป็นตัวร่อง ปู่ให้8กับ9บัดเน้น8ไปเข้าตัวร่อง9ส่วนจับคู่ตัวเน้นก็เน้นติด8หมดเข้าตัวร่องพี่น้อง40ตรงๆ เข้าตัวร่องสองงวดติดแล้วพี่น้องเอาเข้ามาตามกันต่อปู่07เข้าสองงวดติดแต่เป็นตัวร่องทั้งสองงวดเลยวันพุธที่21 68 วิ่งบนล่าง 4 4กับ5ปูเน้นที่5มา4ครับ มาแต่ตัวร่อง สองงวดละ บ่เข้าตัวเน้นตัวเด่นเลย84 94 04ก็มีมา85 95 05 86 96 06 9คู่บนล่างไปกลับพี่น้อง ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเอ้ย เน้นติด5 85 95 05เอา เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอได้ของปู่07วันพุธที่21บนล่างวิ่งโลด4กับ5เน้นที่5 84 94 04 85 95 05 86 96 06ปูเน้น85 95 05เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องอย่าลืม บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อบนล่างไปกลับ ปู่07ให้มาแล้วห้ามพลาดเด้อพี่น้องเด้อนี่ ลายมือของปู่เห็นบ่ มีโลโก้ความนี้มีฮอด ปู่07พุ่นแล้ว ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดก็ไปพิจารณาเบิ่ง ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ลืม พี่น้อง พี่น้อง FC ท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่ม บ้านเฮาหวยเด็ดก็เข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ เข้าฟรี บ่ได้เสียเงินเสียคำอิหยัง เข้าฟรี เอา กราบขอบพระคุณปู่07หลายๆ ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสุผู้สุคน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชค สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม